สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตื่นมาบ่มีหยังกิน ได้ไปจับไก่มาฆ่า สิคั่วไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า ต้มไก่ ไผอยากมาเด้อ ไก่หาก็ฆ่าหว่างหนึ่งนี่ ถ้าน้ำฮ้อน แล้วก็สิมาลวก ลกขนคั่วไก่ เห็นบ่ ไปหาลวกน้ำฮ้อนมาลกขนก่อน ลวกน้ำฮ้อน ลกขนไก่เนาะ ต้มไก่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิฆ่าต้มไก่กิน บ่มีหยังกินเลย ฆ่าไก่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ไผอยากก็นำมาเด้อ ไก่ก็โตบ่ใหญ่ปานใด หยาบอยู่เนาะ ลวกจักบาดก่อนดู ลวกน้ำฮ้อน เอามา โอ้ เป็นตามันขนาด เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย มันแต่ซี้นมันนี่ ขาวจุนพูน ตามัน ล้างถอนขนไก่ เพื่อสิแล้ว ขนบัวก็หลายพี่น้อง ขนบัวมันหลาย เพื่อสิแล้ว ยามเฮ็ดก็ยาก แต่ยามกินแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ลกขนไก่ โอ้ เดี๋ยวเนาะมัน ที่ลงให้หน้าขนมัน ลกขนแล้วก็มาล้างให้สะอาดก่อนเนาะ แล้วคั่ว คั่วไก่พี่น้อง ตัดเล็บเนาะ คั่วไก่ต้มพี่น้องเอ้ย ว้า โอ้ ส่วนเอิกมันเนาะ ตับไตไส้พุงมัน ต้มมันเป็นตาแซ่บขนาดนั้น ชอบมันตัดถิ่มเนาะ ซ้ำฮอยเลือดมันเตะกัน ກຳລັງເຈາະໄຂ່ ໄກ່ແມ່ລູກ ໄກ່ຕົວແມ່ກຳລັງເຈາະໄຂ່ ປອດມັນອອກຖິ້ມ. ຕັດຕອນເນາະ. ໃສ່ໝໍ້ໄວ້ ຕົ້ມ. ຕັບເອົາໄວ້ຕົ້ມ ຕົວຍັງອັນນັ້ນ ເອົາຫຍັງຕົ້ມ ຈະແນມເປັນຕາແຊບໆ. ໄວ້ຕົ້ມ ແລ້ວແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ <coughs> ຂ້າງໝໍ້ຕົ້ມມັນນະ.
ຫຼັງຈາກສາມີຄົວແລ້ວ ເພິ່ນວ່າເອົາໄປຕົ້ມເດີເຈົ້າ ເພິ່ນວ່າ. ບາດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ມາເລີ່ມຕົ້ມໄກ່ລາດເນາະພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງນຳກັນເດີວ່າໃນໝໍ້ທີ່ໃສ່ລົງໄປມັນມີຫຍັງແດ່. ມີຫົວຂ່າອ່ອນ ຫົວສີໄຄ ແລ້ວກະມະຂາມອ່ອນ ຫຼືວ່າມະຂາມນ້ອຍບ້ານເຮົາເນາະ ເກັບແຖວບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ. ຫົວຂ່າຫົວສີໄຄກໍເກັບຢູ່ໃນສວນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບາດນີ້ໝໍ້ພົດແລ້ວ ເຮົາຊິເອົາໄກ່ລົງບາດນີ້. ຄົນຈັກໜ້ອຍຊະກ່ອນ. ຝາປິດໄວ້ກ່ອນບາດນີ້.
ปิดน้ำรอให้หม้อฟด กะว่ามันสุกจะมาปรุงบัดนี้ ที่รอให้หม้อฟด บาดนี้เรามาเบิ่งนำกัน มันสิฟดหรือบ่ฟด โอ้ ฟดแล้ว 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 บาดนี้ฟดแล้ว ฟดแล้ว มันอันนี้เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 จักหน่อยกินได้นี่ ข้าวเช้านำกันนี่ ชิมมันก่อนบาดนี้ แซ่บ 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 แซ่บอีหลี บ่ได้ใส่หยังหลวงหลาย แต่เกลือกับแป้งนัว ต้มแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮา สิส้มๆ จักหน่อย มะขามน้อยใส่ รอมันฟดออกจัก 10 นาทีอีก จั่งสิตักมากินนำกัน พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ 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 ไผอยากเด้อ โอ้ กูนั่น
ปีนี้
มากินข้าว มากินข้าว
กินข้าวกับต้มไก่
ต้มไก่ ต้มไก่มาเด้อ
นอนมาไหม
ไก่ลาด ไก่ลาด แซ่บเด้ นัวเด้ กินเด้อพี่น้องเอ้ย
กุ้ย มีคมๆ บีบลงต้มหรือเปล่า
เนี่ย จะบีบลงแล้ว มันคมกินบ่ได้เลย
บีไก่พี่น้อง
ปวดแขนดิ
โอ้ ตรงยังว่าอันเนี้ย
อ่ะ บิดลงไป
อันยัง
เอาบิดลงไป ลงไป
ขม
ข้าวเหนียวค่ะ
ขม
พาไป พาไป
มากินข้าว
นี่ข้าวฟ้าเตรียมโตอ่ะ
ว้าย เพิ่นกล้วยให้เพิ่นคนนั้นเนาะ
แม่พาไปแล้วจะกล้วยบอกมาเหมือน
หาลูกมา ลงมา
ใครสิลง ใครสิเอาทู ใครปลาทูได้ ปลาทูบ่ได้เด้
เนี่ย
เฮ็ดดีเด้อผม เอาคลิปหน้าบ่ล่าง
มากินข้าวลูก
กินข้าวเช้ามันได้หน้าหน้าหนาจักคน
บ่ได้ล้างหน้าครับ กินข้าวแรกจังสิล้าง
ทูได้ค่ะ
เอาอย่างเงี้ยให้ออกจากห้องนอน
ทูบ่ล้างบ่
เอาอยู่ เอาอยู่
ทูก็บ่ล้างบ่ทู ทูกินแล้ว
ต้มไก่ลาดแซ่บเลย
ทูกินแล้ว ทูเอ้ยกินแล้วบ่ ทูเอ้ยกินบ่
เฮ็ดคำไหนนะ
เลยเขียว
กินกันแล้วมื้อจะสิไปสวนน้ำบ่
ต้มไก่
ไปแล้วไป ไปกันหมดจ้ะ
เลยเขียวต้มไก่แล้วเขียว
กินน้ำลายไปเขียวหมู
ต้มไก่ลาดแล้วเขียว
ไปปากซอง
มาไป ปากซองปะ
โอ๊ย
ไปใส่ดอกดอก
บ่ไปเลยก็ไป
ก้นไก่
บ่
แซ่บขนาด
ไม่ ใบหมอน
มาแล้ว มาแล้ว
มื้อนี้สิไป
น้ำเท่าไหร่ล่าง
ไปยัง
ไม่ใหญ่แล้วกันไปมื้อบ่
ให้กินลูกกิน
ไป
แซ่บแซ่บ
ลูกสิไปอยู่กับเพิ่น
เจียวเลือดบ่
ไป
กับหมกพริก
คือบ่ได้
นางเราเป็นสนะเราการสีชมพูไปกันนะ
บ่คือบ่ได้
มื่อนี่โอ้ย
มันยังนะอ่ะ
มื่อนี่
โอเคโอเค
ยับไปพุ่นร้อย
เราชนะเราเป็นยังหาย วะเราเป็นยังหาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เราเป็นยัง
มันแล้วก็
ไก่มันกำลังไข่
จ่อไข่ได้ไก่
มันแก่ ลูกไก่มีขาว ไก่มีขาวคือไก่กู
จ่อไข่ไม่ใช่ได้ตัวน้อยๆหนึ่ง
จ่อไข่แล้ว
จ่อไข่แล้วมันไก่แจ้
กระแจะหมด
มันๆเนาะ แซ่บ
เจ้าลูกบ่ใหญ่เนี่ย มันก็ยังบ่
ตอนข้าวได้ตักมาบ่เนี่ย
ลงบนดูลูกกันนะ
แซ่บ
อันน้อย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 
ลูกสิไปหยังกับไผ พ่อ
กับแม่ตุ๊ก
สองคน
เออ
ไป
เขาอยากไป ตุ๊กพาไป
เออ เงินหลาย
ไข่อ่อนเนี่ย
ไปสวรรค์นะ
กินร้อยแปดร้อย
เออ ตีเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ทำยังไง
เอาเด้อ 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 กูสิเมือเด้อ มึงกูดอกเด้อ
เอาไปดูอะไรฮะ
เมือก่อน ตกทุกทุกทุก เอาลูกเด้อ เอาลูกเด้อ
เอาลูก
เอาลูก มันสิให้กินข้าวสิบ่แล้ว
ทำอยู่ท่าอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วใช่
ใส่ไก่
ข้าว
อร่อย
ไป
มันคือกันไปสนาม
อีหมอนกับบ่จะตุ้ยมันหมดเลย เรากินข้าว
เอาตัวเขียวเอ้ย ไตไก่ตัวนี้ไตไก่
บ่ว่ายังไง แล้วยิ่งเดียว
ไม่ธรรมดานะ
ไปไผ
แซ่บ
มันเก่าซ้ำไปลูก